ดวง
ไฟสีส้มๆไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะ
เออ ชอบไฟสีขาวมากกว่ามั้ง เยอะแยะเลยเนี่ย
อืม ขนาดผึ้งก็ยังมาเลยอะแม่
<laughs>
ถ้าแม่สังเกตดูดีๆไงมีผึ้งด้วย
ใช่ใช่มีผึ้งด้วย แต่จิ้งจกนี่ดิ
เออสว่างภู
จิ้งจกนี่มารวมกันเลย จิ้งจกอิ่มแปร่อะไรทีเนี้ย เยอะมาก ตอนแรกแม่ก็แมงอะไรมาตอมแม่ในสวนน่ะ มันมืดมืดเริ่มมืดแล้วมองไม่เห็น
ยาย
มีเยอะทุกดวงเลยอ่ะ โหยจิ้งจกอิ่มแน่เลย
แต่ว่านะคะแม่ไอ้ตัวสีส้มอะที่มันแบบไม่ได้เยอะอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ทำไมมันมาบางทีมันมาเกาะตัวกันข้างบน บางทีก็กระจายเนี่ย ดวงเนี้ย
อืม สว่างก่อนจิ้งจกเลย
นั่นไงจิ้งจกอิ่มเปรมเลยอะ
อาหารมาเพียบ เดี๋ยวก็สว่างของครูด้วยค่ะ
อ๋อ ไม่น่าล่ะทูกับทองไม่ยอมขึ้นอยู่ข้างล่างไง
สงสัยจะจับจิ้งจกกันมั้งเนี่ย
ทองอยู่บนโต๊ะ ทูอยู่ข้างล่าง
แล้วครูทำยังไงอยู่อะ
ทูอยู่ก็ข้างข้างโต๊ะอะแหละ